เครื่องอยู่ข้างหลังเครื่องนึง เนิร์ด
เปิดว่ะ มีปรับกันแล้วนะ
โอ้ ตาบอด นาทีมันก็มา แล้วคีย์บอร์ดกูดีด้วยไง เข้าทางไหนนะ อ้าวเครื่องอยู่ไหนวะ
ตรงนี้ไม่น่ามี
เฮ้ยมันต้องมีในบ้านเครื่องดิ นี่ไง
นี่ไง
ไอ้สัตว์ไอ้ ไอ้สองตัวมึงจุกไปเลยกูปั่นเอง อ้าวไอ้สัตว์ไอ้ไม่น่าทักเลย
อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยเหี้ย
เอา
กูจะเกาจมูกไม่ได้เลยง่าย
ไม่ได้ดิพี่ต้องมือหนึ่งพี่ต้องกดเตรียมกด spacebar ดิ
นิวทำเครื่องแตกไอ้
นี่
กูเรียกออกเรียกแขกเอง ไหนวะ เฮ้ย มันแขวนอยู่ขวา น่าจะเข้าบ้านใหญ่
ถ้าถ้ามันจบนิวถูกก็แสดงว่าแม่งมีบาร์บีคิวอะ
จบไม่ได้หรอก
มันอยู่เข้ามารีของอยู่
ฮัชชา ปั่นเพื่อนไปก่อนหนึ่งที อ้าว ว้ายมันไม่โดนไอ้หนุ่ม เฮ้ยเข้าเข้าบ้านนิวเข้าบ้าน เฮ้ยไม่มาไม่มาไม่มาปั่นเลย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  เยอะ อันนี้ไม่ได้
โซนบนไม้ยังเหลือเยอะปะ
อะ
ตรงฝั่งบนเนี่ยไม้เหลือเยอะปะ
เยอะเยอะสองสองสองแผ่นซ้ายบนสองแผ่น
จะทักทำไมเฮียเดือด
ขวา ขวา ขวาบนน่าจะมี
ใช่ไหม
น่าจะมีแผ่นเดียว แขวน เข้าบ้าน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  ไม่ตามไม่ตาม ไปไหนไม่รู้
วนอยู่แถวนี้ หัวใจมันเต้นอยู่
อ๋อ
อยู่หน้าบ้านหน้าบ้านหน้าบ้าน
ไอสองตัวนั้นอยู่คนละโยชน์เลย น่าจะมาไม่ทัน ปั่นกันให้เสร็จ ไป กันให้เสร็จ ค่อยอยู่ โอ้
เครื่องโซนล่าง เอา
เนี่ยเราเกาจะ
ไม่ฟังนะ
เกาจมูกใช่ไหม
ไม่ฟังไม่ได้
คอนโดเรียโน
เดี๋ยวหาตู้รีของอ่ะ
ได้ ไปเลย
มันจะเหลือเครื่องโซนล่างเยอะ
โอเค
ต้องลากต้องลากมาเล่นโซนบนแล้วเราไปปั่นโซนล่าง
เอา อ่า
รีบหายการช่างแหละ
แล้วกูดึงเลยไง นิวนิวมามันเดี๋ยวมันน่าจะอุ้ม
อุ้ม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 
ไอสัตว์เอ้ย แล้วกูดึงเลยไง ลาก
ลากลากเล่นฝั่งบนไว้พี่
ได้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  มันเอากูแล้ว เนี่ยนิวพี่ไปไม่ได้ ตามปะวะ ไม่ตามไม่ตาม
ไม่ตามไม่ตาม
เออยังมามามาอยู่มาอยู่
มึงปั่นต่อเพื่อน
มาอยู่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 
ดูให้ไม่ต้องกลัวขนาดนั้น เออ
ยังมาอยู่มาอยู่ยังมาอยู่มาอยู่ มาอยู่
ห่างเครื่องห่าง
โอ้
เหลือกลางเหลือขวาล่างแล้วก็เหลือล่างกลางข้างมันเล็ก
ย ได้อยู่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  อยู่ให้เสร็จ
ตีกูแป๊บ
ไปแล้วนะไปแล้วนะ ไปฮิวกันในบ้าน ตรงนี้ก็ได้ นิวบอกแม่งต่างกับตรงนั้นตรงไหนวะ
อ๋อก็อาจจะมีกำแพงนิดนึง เพื่อความสบายใจ
พี่เห็นมีเครื่องหน้าบ้านใหญ่อยู่
ใช่พี่
ไปเครื่องนั้น เพราะว่ามันไล่กันอยู่เลนล่าง เราก็จะไปตรงนี้ ปั่นสามเพื่อนเฟิงหมึง
อืมอืม
กูเห็นนะใครปั่นแตกกูเห็นนะ
แม่งมาแน่ไอ้เหี้ย โอ้โหเบสเมนต์เสร็จหน้าเสร็จก่อนนะ
เสร็จก่อนเสร็จก่อน ไม่ทันหรอก เพราะเราปั่นเร็วมาก
ตามพี่นะ
ตาม โอ้เดินตีเดินตีเดินตี
ยิงทีนึง
ต้องลากออกขึ้นต้องลากออกข้างบนว่ะ ที่ลากออกให้แล้ว ตาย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  ตาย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  ตายแน่ตายแน่ตายแน่
วิ่งหนีดี
ตายแน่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  ไอ้เหี้ยแม่งเดินเลยเด้
เฮ้ยอยู่ไหนน่ะพี่อยู่ไหนอยู่ไหน
อ อะ อยู่บนหน้าบ้านใหญ่ไม่ทันหรอก ออกไปเลย นั่นแหละตรงที่เพื่อนเปิด ไม่ทันมันบิงไม่ทันหรอก เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยไปแล้วไปแล้ว เอาไม่เปิดวะ
มันลีลาเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ แต้มจุกไม่มี แต้มปัดเต็ม